รายการบันทึกสถานการณ์ครับช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องของประเทศไทยครับกับศักยภาพในการเป็นเป้าหมายของคณะถ่ายทำภาพยนตร์จากต่างประเทศนะครับจะเห็นว่าภาพยนตร์ต่างประเทศเนี่ยเวลาเราไปดูสมัยนี้เนี่ยจะเห็นมีฉากวิวของเมืองไทยอะไรต่างๆนะครับแน่นอนครับการที่จะเข้ามาถ่ายทำหนังหรือว่าสารคดีในประเทศไทยจะต้องมีการขออนุญาตและประเทศไทยตอนนี้มีศักยภาพในการที่จะสามารถรองรับเรื่องตรงนี้ได้อย่างไรหรือไม่นะครับพูดคุยกันครับในประเด็นนี้กับท่านนริศโรจน์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เฟื่องระบิลอดีตเอกอัครราชทูตและประธานคณะกรรมการพิจารณาคำขออนุญาตถ่ายทำภาพยนตร์และวิดีทัศน์จากต่างประเทศที่เข้ามาถ่ายทำในไทยครับตอนนี้ท่านพร้อมอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับได้ยินชัดไหมครับ
ชัดเจนครับท่านครับ
ค่ะชัดเจนค่ะ ท่านคะก่อนอื่นเลยนะคะขออนุญาตให้ท่านเล่าถึงที่มาของการจัดตั้งคณะกรรมการพิจารณาคำขออนุญาตถ่ายทำภาพยนตร์และวีดิทัศน์จากต่างประเทศค่ะที่จะเข้ามาถ่ายทำในประเทศไทยนะคะ ที่มาที่ไปเรามีการจัดตั้งกันได้ยังไงคะท่านคะ
เรื่องนี้ต้องย้อนหลังไปน่าจะประมาณ60กว่าปีมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
เริ่มแรกเลยประเทศไทยเนี่ยมีหนังต่างชาติขอเข้ามาถ่ายถ้าท่านคงจำได้เช่นเรื่อง Ugly American นะฮะ
ครับ
Ugly American นี่มามิสเตอร์มาลอนแบรนโดเล่นคู่กับท่านอาจารย์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชในประเทศที่สมมุติชื่อว่าสารขันนะฮะ
อืม ครับ
อันนั้นคือถ่ายเมื่อ60กว่าปีมาแล้วนะครับ
อืม
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีหน่วยงานเฉพาะที่พิจารณาเรื่องนี้หน่วยงานแรกๆที่รับเรื่องมา ก็คือกระทรวงสถานทูตไทยในต่างประเทศนั่นแหละนะครับสถานทูตไทยในต่างประเทศพอรับเรื่องมาแล้วก็แจ้งเข้ามาส่วนกลางนะครับ ก็จากนั้นก็แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยกันดูแลทีนี้ต่อมาเนี่ยหนังที่เข้ามามันเริ่มมีขอเข้ามามากขึ้น รัฐบาลก็เลยมอบหมายให้ทางสำนักนายกรัฐมนตรีดูแลนะครับก็เกรงว่าบางทีการถ่ายทำอาจจะไปทำให้ชาวบ้านไม่พอใจหรือไปถ่ายทำอะไรที่ไม่เหมาะสมมันก็ต้องมีการควบคุมดูแลนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นก็เลย ฟิล์มบอร์ดนี่ก็เลยอยู่ที่สำนักนายกรัฐมนตรีโดยตอนนั้นกรมประชาสัมพันธ์เป็นผู้ดูแล จากนั้นก็มีการปฏิรูประบบราชการก็มาที่กระทรวงวัฒนธรรมและล่าสุดในตอนนี้ก็อยู่ที่กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนผม ครับ
เชิญครับ ครับ
ส่วนผมเองเนี่ยเข้าไปอยู่ใน Film Board ได้เนี่ยต้องย้อนหลังไปก็ประมาณสัก30 ปีที่แล้วตอนนั้นประมาณปี 2535 นะครับ ตอนนั้นผมอยู่ที่กองการทูตวัฒนธรรมทำงานอยู่ที่กรมสารนิเทศกระทรวงต่างประเทศนะครับ ก็ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้แทนกระทรวง เข้าไปอยู่ในคณะกรรมการ Film Board นะครับ ผมก็ได้มีหน้าที่ในการพิจารณาภาพยนตร์ร่วมแก้ไขกฎระเบียบอะไรต่างๆจนกระทั่งถึงปีประมาณปี 50 หรือปี 54 เนี่ยผมก็ต้องออกไปประจำการต่างประเทศ ไปที่ลาวแล้วก็ไปที่อาร์เจนตินาจนกระทั่งเกษียณพอเกษียณปั๊บผู้ใหญ่ทางกระทรวงท่องเที่ยวเนี่ยท่านก็เห็นว่าผมเคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้
ค่ะ
นะครับก็เลยขอเชิญให้ผมมาเป็นประธานคณะกรรมการ Film Board คณะที่2ตั้งแต่ปี 61 เป็นต้นมาปี 62 ครับ
ครับ
จนถึงปัจจุบัน
อืมครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับข้อมูลสถิติการเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในช่วงปีที่ผ่านมาครับ
ข้อมูลสถิติเนี่ยผมขออนุญาตย้อนไปตั้งแต่ปี 60 นี่มันจะได้เห็นภาพเปรียบเทียบได้ไหมครับ
ครับ ครับ
ได้
นะฮะ
เชิญครับ
ค่ะ
ปี 60 เนี่ย มีหนังเข้ามาขอถ่ายทำ810 เรื่องนะครับ
อืม
มีเงินรายได้ 3,074 ล้านบาท
ครับ
เงินลงทุนที่มาใช้ในประเทศนะครับ
ครับ
พอปี 61 มีหนังเข้ามา714 เรื่อง มีเงินรายได้เข้าประเทศ 3,139 ล้านบาทนะครับ พอปี 62 อันนี้ถือว่าเป็นปีที่ พีคสุดเลยเป็นปีที่ break record เลยมีหนังเข้ามา740
ค่ะ
เรื่องนะครับแต่เงินรายได้เนี่ยทำรายได้ถึง
ครับ
4,863 ล้านบาท นะครับทีนี้พอปี 63 ก็เริ่มโควิดนะฮะ ถึงกระนั้นก็ตามเราก็มีหนังเข้ามา ประมาณ176 เรื่อง รายได้ก็ประมาณ 1,747 ล้านบาทแต่พอมาปี 64 เนี่ยตั้งแต่มกราถึงมิถุนายนนะครับ มีหนังเข้ามา 47 เรื่องน้อยกว่าปี 63 ก็จริงนะครับ
ค่ะ
ปีแต่ว่ารายได้ตอนนี้เกือบเท่าปี 63 ทั้งปีคือรายได้เท่ากับ 1,601 ล้านบาทแล้วตั้งแต่มกราถึงมิถุนายนนี่ยังไม่ถึงสิ้นปีเลยนะครับ ครับ
ครับ
5 อันดับประเทศที่เข้ามาถ่ายทำเยอะที่สุดตอนนี้ก็จะมีสหรัฐ นะครับมีฝรั่งเศส มีสิงคโปร์ มีจีนแล้วก็มีเยอรมันครับ
ครับ
ค่ะ
อืมครับเอ๊ะแล้วด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้เป็นยังไงบ้างครับเรื่องของยอดผู้ที่เข้ามาขออนุญาตนะครับ
คือเฉพาะเดือนมิถุนาเดือนเดียวเนี่ยนะครับมีคนขอเข้ามาแล้วถ่ายทำเนี่ย11 เรื่องมีรายได้ตอนนี้126
โอ้
ล้านบาท
อืม
แต่แม้จะมีโควิดก็ตามนะครับแต่รัฐบาลเราก็ใช้รูปแบบ New Normal ก็คือให้เขาเข้ามาถ่ายทำได้นะครับแต่ว่ามันต้องผ่านกระบวนการคัดกรองโควิดต่างๆต้องผ่านการกระบวนการกักตัวนะ
ค่ะ
state quarantine 4 วันต้องมีใบรับรองแพทย์และระหว่างถ่ายทำต้องมีการ เขาเรียกว่าอะไร กลั่นกรอง
ครับ
ตรวจตราผู้ที่เข้ามาร่วมถ่ายทำทั้งหมดเนี่ยนะครับอย่างเข้มงวดผมเคยไปดูแลก็โอ้เขามีกองแพทย์มีอะไรใครกว่าจะผ่านเข้าไปได้ต้องมีการ
อืม
swab ทุกวันนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วขั้นตอน
จะเป็น new normal อีกแบบหนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ ในยุคแบบนี้ค่ะท่านคะขั้นตอนการขออนุญาตที่จะเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทยเนี่ยเขามีขั้นตอนหรือมีหลักเกณฑ์ยังไงบ้างคะ
ขั้นตอนเนี่ยนะครับ แรกแรกเริ่มแรกแรกเลยสรุปง่ายๆนะครับคือถ้าสมมติมีใครอยากจะเข้ามาถ่ายบริษัทเช่นฮอลลีวูดหรืออะไรจะเข้ามาถ่ายเนี่ยบริษัทผู้ผลิตเนี่ยเขาจำเป็นต้องเลือกบริษัทผู้ประสานงานในไทยก่อนที่เขาเรียกว่า coordinator นะครับ ที่บริษัทประสานงานพวกนี้จะเป็นบริษัทที่ขึ้นบัญชีเป็นทางการไว้กับกระทรวงท่องเที่ยว นะครับจากนั้นบริษัทผู้ประสานงานก็จะทำหน้าที่ในการยื่นขออนุญาตถ่ายทำกับ Film Board รวมทั้งทำหน้าที่ประสานงานด้านต่างๆให้เช่น ขออนุญาตเข้าพื้นที่ทำเรื่องเกี่ยวกับภาษีทำเรื่อง work permit ทำเรื่องโลจิสติกต่างๆหา location หานักแสดง extra ประกอบหาที่พัก accommodation รถเช่าอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ เมื่อ Film Board ได้รับเรื่องแล้วเนี่ยหลักเกณฑ์ในการพิจารณาแรกสุดเลยคือ เราพิจารณาก่อนว่ามัน หนังเรื่องนั้นต้องไม่มีเนื้อหาที่กระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศนะครับหรือขัดต่อศีลธรรมอันดีงามนะครับ
ค่ะ
Film Board เองเนี่ย open นะครับเราเปิดว่างนะครับหากหนังเรื่องนั้นเนี่ยจะกล่าวถึงปัญหาสังคมที่มันมีอยู่จริง แต่การนำเสนอเนี่ยต้องเป็นไปแบบมีเหตุผลไม่ใช่แบบโจมตีให้ร้ายอย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็นเนื้อหาที่ไม่ได้เกี่ยวกับประเทศไทยส่วนใหญ่เราเปิดกว้างหมดเลย ยกเว้นเนื้อหาที่อาจจะกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือกระทบต่อ ลบหลู่ศาสนาหรืออะไรพวกนี้นะครับเราก็จะเรียกมาคุยก่อนเพื่อปรับความเข้าใจกันปรับแก้ไขได้ไหม ถ้าเขาไม่ยอมแก้ไขจริงๆเราก็ไม่อนุญาตเพราะอนุญาตไปอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะครับ แต่เท่าที่ผ่านมาหรือเกือบ30 ปีที่ผมอยู่ใน Film Board เนี่ย
ค่ะ
มีหนังเป็นพันเรื่องแล้วมั้งที่เข้ามาขอถ่ายทำเนี่ยมีเพียง2เรื่องเท่านั้นเองที่ Film Board ไม่อนุญาตซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับ Film Board เองเนี่ยเราจะมีคณะกรรมการอยู่3คณะพิจารณาทุกวันจันทร์พุธศุกร์คือมีคณะกรรมการคณะที่1คณะที่2และคณะที่3ผมเองเนี่ยอยู่ในคณะกรรมการที่2นะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ขั้นตอนในการขอพิจารณาขอถ่ายทำเนี่ยถ้าเป็นหนังสั้นเช่นหนังโฆษณา มิวสิกวิดีโอสารคดีหรือ ถ้ามีเอกสารครบทุกอย่างเนี่ยนะครับ เราพิจารณาอนุมัติให้ภายใน3วันทำการนะครับถือว่าเร็วมาก นะครับส่วนถ้าเป็นหนังใหญ่เป็นทีวีซีรีส์เป็นเรียลิตี้โชว์ซึ่งมันมีบทสคริปต์มีอะไรที่เยอะมากหน่อยต้องพิจารณากันมากนิดหนึ่งก็ใช้เวลาทำการไม่เกิน10วันทำการอันนี้ผมยืนยันได้ว่าถือว่าเร็วที่สุดในอาเซียนแล้วครับ
ครับ
ค่ะ
อะไรเป็นข้อได้เปรียบหรือเป็นจุดเด่นของไทยครับที่ทำให้เกิดแรงดึงดูดให้ผู้ถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศเข้ามาครับ
ผมว่าแรงดึงดูดและข้อได้เปรียบที่เห็นชัดที่สุดของเรานะฮะสำหรับผมนะฮะคือ1 location กับ infrastructure ของเราเนี่ย location สวย infrastructure พร้อม สะดวกลงตัวนะฮะ อันที่สองประสบการณ์และความชำนาญของทีมงานไทยนะครับ ผมเคยคุยกับทางผู้อำนวยการหรือผู้ผลิตของต่างชาติที่เข้ามาเนี่ย เขาพูดเลยแล้วว่า local Thai film crew หรือทีมงานถ่ายทำของไทยนะครับต้อง
ค่ะ
มีประสบการณ์ในระดับโลก เพราะเราผ่านการร่วมงานกับกองถ่ายระดับโลกมาแล้วนับกองไม่ถ้วนเนี่ยนะครับ อันดับที่3ผมคิดว่าสตูดิโอและอุปกรณ์การถ่ายทำเราเนี่ยคือคุณภาพระดับโลกนะครับเรามีสตูดิโอที่ดีที่สุดในโลกเรามีอุปกรณ์การถ่ายทำกล้องตัวที่ดีที่สุดในโลกก็อยู่ในไทยนะครับ
ครับ
อันที่สี่ น้ำใจคนไทยครับ hospitality ผมเคย มีผู้อำนวยการของโปรดิวเซอร์ของหนัง The Beach เองเป็นคนบอกผมนะครับ ตอนนั้นบอกว่า ถ้าเรารู้จักสนิทกับคนไทยแล้วเนี่ย ถ้าจ้างคนไทย100 100เนี่ยคนไทยทำให้ได้เกิน100ถึง 200%เลย
อืม
ในขณะที่เขาไปประเทศอื่นเนี่ย จ้าง100เนี่ยอาจจะทำให้70หรือ 80% ที่เหลือก็ต้องใช้หยอดน้ำมันเอานะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อันสุดท้ายเลยขั้นตอนการขออนุญาตถ่ายทำของฟิล์มบอร์ดนั้นเร็วนะครับไม่เยินเยอะและก็บริษัทผู้ประสานงานในไทยเนี่ยมีคุณภาพสูงครับ
ค่ะแล้วเราใช้นโยบายสร้างแรงจูงใจหรือว่าเรามีการให้สิทธิประโยชน์อะไรแก่คณะถ่ายทำภาพยนตร์จากต่างประเทศบ้างไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้เรามีเขาเรียกนโยบาย incentive นะครับ
ค่ะ
ถ้าอันแรกเลยถ้าสมมติว่าถ้าคุณใช้เงินลงทุนในประเทศเกิน50ล้านบาทเนี่ย คุณจะได้เงินคืนแบบเป็น cash rebate นะครับ
ครับ
ค่ะ
ประมาณ 15% เอาไปก่อนเลยถ้าลงทุนเกิน50ล้านบาท นะครับแต่ตอนนี้เราก็ยังมีincentive ให้เลือกอีก 5% นะครับเป็นเมนูให้เลือกนะครับเช่น อีก 2% ถ้าคุณท่านนะ ภาพยนตร์เรื่องนั้นมีเนื้อหาหรือภาพลักษณ์ด้านบวกส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยนะครับหรืออีก 3% ถ้ามีการว่าจ้างบุคลากรนักแสดงที่เป็นตัวหลักเป็นคีย์ของในหนังนะครับ และอีก 3% ถ้าเลือกไปถ่ายทำในเมืองรองที่กระทรวงท่องเที่ยวได้กำหนดไว้ คือแทนที่จะไป ถ่ายกันเฉพาะภูเก็ตเชียงใหม่อาจจะไปเมืองอื่นๆเช่นน่านพะเยา อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเมืองรองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอาไปเลยแต่ทั้งหมดเนี่ยต้องไม่เกิน 20% รวมแล้วไม่เกิน 20% นะครับแล้วก็ล่าสุดอีกช่วงหลังช่วงนี้โควิดเนี่ยเรามี incentive เพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยต้องใช้ก่อน31ธันวาปีหน้านะครับก็คือถ้าคุณลงทุนเกิน100ล้านบาท รับไปเลยอีก 5%
อืม ครับ
นะฮะ
ครับ
นี่คือสิ่งที่รัฐบาลพยายามจะ
นี่
สนับสนุนการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในไทยนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ครับก็ยุคโควิด-19 เนี่ยแน่นอนครับเรื่องของอุตสาหกรรมภาพยนตร์เนี่ยได้รับผลกระทบแต่เราก็มีการพยายามสร้างแรงจูงใจหรือว่าให้สิทธิประโยชน์นะครับให้กับบริษัทถ่ายทำภาพยนตร์ด้วยเงื่อนไขที่เอื้อประโยชน์ให้กับเขาเหมือนกัน 100 ล้านบาทเนี่ยก็ลดให้
ใช่
5% นะฮะ
ค่ะ
ครับเอาละครับท้าย
แล้วก็ประโยชน์ที่เราจะได้นะครับผมคิดเลยคือมันมีการว่าจ้างแรงงานมากขึ้น
ครับเชิญครับ อืม
นะครับ
ค่ะ
มีเงินไหลเวียนในประเทศนะครับเช่นค่าโรงแรมค่ารถเช่าค่าอุปกรณ์การช้อปปิ้ง
ครับ อืม
infrastructure ก็ได้การรับการพัฒนามากขึ้นด้วยรวมทั้งบุคลากรของไทยเนี่ยก็จะมี skill เพิ่มสูงขึ้นนะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเราจะมีภาพลักษณ์ด้านบวกถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญในด้านนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
เอาละครับท้ายนี้ท่านมีอะไรฝากเพิ่มเติมถึงผู้ฟังทางบ้านไหมครับ
ก็ขอ ฝากท่านผู้ใดที่อยู่จังหวัดไหนและมีเห็นพื้นเห็นมีการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับคือหลังจากนี้ถ้าสมมติโควิดมันซาแล้วเนี่ยก็ขอให้ช่วยทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ ช่วยดูแลต้อนรับก็ด้วยอาจจะขลุกขลักนิดนึงเพราะอาจจะไปถ่ายอาจจะมีปิดถนนมีอะไรก็เข้าใจสักนิดนึงว่าเขานำเงินเข้าประเทศนะครับก็ฝากพวกเราด้วยเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณท่านมากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับท่านนริศโรจน์ เฟื่องระบินอดีตเอกอัครราชทูตและประธานคณะกรรมการพิจารณาคำขออนุญาตถ่ายทำภาพยนตร์และวิดีทัศน์จากต่างประเทศที่เข้ามาถ่ายทำในประเทศไทยครับนี่คือศักยภาพแล้วก็
ใช่ค่ะ
ผลประโยชน์ต่างๆที่ไทยจะได้รับนะครับแล้วก็ตอนแรกผมฟังดูผมก็นึกว่าเอ๊ะช่วงโควิดเนี่ยไม่น่าจะมีบริษัทภาพยนตร์อะไรกันเข้ามาแล้วใช่ไหมฮะ
แต่กลับมีนะคะ
ก็มีนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
พอสมควรเลยทีเดียวเพราะว่าพอเราดูว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยตอนนี้เราก็ซบเซาแล้วก็มีปัญหาจริงๆแต่ถ้าเกิดธุรกิจภาพยนตร์เนี่ยเข้ามาจะต้องเข้ามาอย่างปลอดภัยด้วยนะครับเพราะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
คนที่จะเข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีการคัดกรองหรือว่าเราตั้งกำแพงเอาไว้สูงเพราะอย่างน้อยเนี่ยการที่คุณจะเข้ามาเนี่ยเขาจะต้องดูประเทศว่าประเทศของท่านเนี่ยมีการระบาดสูงหรือไม่แล้วก็ท่านจะต้องมีประกันโควิดเนี่ยในจำนวน
ค่ะ
100,000 หรือ1 ล้านบาทเนี่ย เพื่อที่จะ ไม่ได้ต้องมาเป็นความรับผิดชอบของประเทศเรา
ใช่ก็คือต้องมีเหมือนมีเครื่องการันตีว่าคุณเข้ามาเนี่ยคุณมีความรับผิดชอบ
การันตี มีความรับผิดชอบแล้วก็ปลอดเชื้อนะครับมีผลรับรองโควิดก่อนออกเดินทางพอเข้ามาในประเทศไทยก็ตรวจเชื้อซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีการตรวจติดตามกำกับดูแลต่างๆเนี่ยเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในด้านสาธารณสุขครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ